โอเคก็สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับ ผมหนุ่มนกริกครับ ก็เจ้าของเพจนี้แหละครับนกกรงหัวจุกเพื่อมิตรภาพโดยหนุ่มนกริกนะครับ ผมเล่นนกมาประมาณ10 กว่าปีละนะ ตั้งแต่ที่เสียงทองสากลยุคเก่ายังแข่งกันสนามไล่ขิงยังเปิดนะครับตอนนั้นนะครับก็เล่นมาแต่ยุคนั้นแหละครับ นี่ว่ายุคมันเปลี่ยนแปลงนะนกการเล่นนกมันเปลี่ยนแปลงนะครับสากลก็ไม่มีละสากลก็เปลี่ยนเป็นสากลยุคใหม่นะครับก็คือ สากลยุคใหม่ก็คือเรามาเปลี่ยนเป็นดาวรุ่งนะแถวทางภาคกลางเรียกกันดาวรุ่งนะครับแล้วตอนหลังก็นับดอกนะครับจะมาดีมากเลยนับดอกเนี่ยกระแสนับดอกดีมากนะครับ ยุคสมัยการเล่นนกพอมันเปลี่ยนไปนะ พอมันเปลี่ยนไปปุ๊บเนี่ยพอยุคสมัยเล่นนกเปลี่ยนปุ๊บนกก็เปลี่ยนด้วย เพราะกฎกติกามันเปลี่ยนทำให้เราต้องสรรหานกนะครับที่มันเหมาะกับการแข่งแต่ละอย่างถูกไหมครับแต่ก่อนเราเล่นเสียงทองนะเสียงทองขันหนึ่งเนี่ย45 วิเนี่ย เอาแค่ดอกเดียวก็ได้แต้มแล้วนะได้คะแนนแล้วนะเสียงทองเราไปถึง48นะเต็ม48คะแนนนะครับ ใครยังไม่ได้ดู YouTube เรื่อง กติกาเสียงทองเข้าไปดูในช่องผมได้นะคือผมมีช่องนี้แหละ Facebook ก็คือนกกรงหัวจุกเพื่อมิตรภาพโดยหนุ่มนกริกนะครับ น้องแบงค์สวัสดีครับแบงค์หัวหินนะครับ นกกรงหัวจุกเพื่อมิตรภาพโดยหนุ่มนกริกนะครับ อยู่ใน Facebook นะแล้วก็มีช่องหนุ่มนกริกนะครับอยู่ในช่อง YouTube ครับ มีคนติดตามอยู่เกือบ 7,000 ท่านนะครับสำหรับ YouTube นะ คือในส่วนของ YouTube ในส่วนของ Face เนี่ยส่วนใหญ่วิดีโอที่ผมลงไปก็จะเป็นเรื่องการให้ความรู้นะ จะไม่ค่อยมี จะไม่ค่อยมีวิดีโอเรื่อง สำเนียงนกนะครับเพลงเบิ้ลเป็นยังไงอะไรประมาณเนี้ยคือมีนกแล้วก็ร้องเนี่ยเพราะผมไม่ได้ทำตรงนั้นนะครับต้องขออภัยด้วย คือถ้ากรณีที่มันเป็นเสียงนกมันจะเป็นเสียงนกของผมเองที่อัดแต่ละตัวอย่างเช่นไอ้เจ้าชูวิทย์นะครับนกไอ้เจ้าหลาโอนเจ้า หลายๆตัวนะที่ลงไปนะเจ้าบรรหารอะไรพวกนี้นะ แต่ตอนนี้หลายตัวก็เปลี่ยนมือไปแล้วนะครับช่วงที่ผมเลิกเล่นเมื่อ3 ปีที่แล้วผมเคยเลิกเล่นไปครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ได้เลิกเล่นเพราะไม่ชอบนกนะผมเลิกเล่นเพราะผมมีธุรกิจของผม ก็เลยขายนกออกนะครับก็ไปอยู่หลายท่านนะครับหลายท่านยุคนั้นนะช่วงนั้นนะที่ผมหยุดไปเมื่อ3 ปีที่แล้วนะนกดีๆของผมเนี่ยไปอยู่หลายที่เลยนะแล้วได้ถูกๆกันด้วยตอนนั้นนะ ก็เดี๋ยวจะตามกลับมาเหมือนกันแหละครับบางตัวที่เราตามกลับได้นะครับแต่รอให้มันโควิดอะไรมันนั่นนิดนึงนะครับเพราะช่วงนี้คือเราแข่งไม่ได้อยู่แล้วนะคือดังนั้นเนี่ยจุดประสงค์ที่ผมทำ YouTube ทำเพจขึ้นมานะ ถ้าใครอ่านในเพจของผมนะจะรู้ว่าผมทำขึ้นมาเพื่อหนึ่งเผยแพร่นะครับความรู้ในการเลี้ยงนกนะครับเลี้ยงนกของเราเนี่ย สองนะครับ เป็นสื่อกลางนะในการ ประสานงานในการลักษณะมีงานแข่งที่ไหนนะครับใครจัดที่ไหนเนี่ยผมก็จะลงให้นะแล้วก็ เหมือนกับว่าใครมีข้อสงสัยอะไรก็ inbox มาถามได้นะ แต่บางทีบางกลางคืนนะต้องบอกตรงๆเลยบางทีคน inbox มา4 ทุ่ม 5 ทุ่มเนี่ยบางทีผมก็นอนแล้วนะหรือถ้าไม่นอนเนี่ยผมก็นั่งทำงานผมจะวางตรงนกก่อนนะครับคือสักประมาณสักโอเคทุ่มหนึ่งเนี่ยผมยังตอบอยู่นะถ้าคน inbox มาถึงทุ่มหนึ่งนะผมยังตอบนะแต่ถ้าเลยทุ่มไปแล้วเนี่ยผมจะเอางานมาผมจะทำงานอยู่บนโต๊ะทำงานผมไง แล้วพอหลังจากนั้นช่วงเช้าเนี่ยเช้า6 โมงเนี่ยจะเห็นผมตอบกลับละช่วงนั้นอ่ะจะเห็นผมตอบกลับเกือบทุกท่านแหละครับไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าเอ๊ะถามไปแล้วถามมาเที่ยงคืนนี้บางทีผมก็นอนแล้วนะ <laughs> นะครับก็ต้องขออภัยด้วยแต่เช้าอ่ะผมตื่นเช้าอยู่แล้ว6 โมงเนี่ยผมก็ตื่นแล้วนะ6 โมงตี 5กว่าๆผมตื่นมานั่งกินกาแฟแล้ว6 โมงผมจะไล่ตอบแชท inbox ที่คาอยู่นะครับก็ตอบให้ทุกคนแหละครับไม่เคยไม่ตอบเลยนะ นอกจากว่าในบางประเด็นที่มันสุ่มเสี่ยงผมจะบอกให้ ไปศึกษาตรงนู้นตรงนี้นะผมบางทีผมก็ตอบไม่ได้ผมก็จะไม่ตอบนะครับ ถ้ามันผิดก็เรียกเหมือนการผิดจรรยาบรรณนะบางอย่างจรรยาบรรณก็คือในลักษณะของความคิดในใจของเราว่ามันบางทีคำตอบเนี่ยมันอาจจะไม่ถูกต้องนะเราก็จะไม่ตอบนะครับ ในวงการนกหัวจุกเราต้องใจกว้างๆหน่อยนะครับเราต้องเปิดกว้างสำหรับ ความคิดเรานิดนึงนะครับ ก็จริงๆผมไม่ได้มีอาชีพ ที่ ซื้อขายนกหรือว่าทำธุรกิจกับนก 100% นะครับโดยตรงไม่ใช่นะผมก็มีธุรกิจของผมคือผมทำธุรกิจเครือข่ายอยู่นะครับอันนั้นก็คือธุรกิจของผม นะอันนี้ก็สำหรับไทยที่เป็นเพื่อนผมนะครับใน Facebook Profile น่าจะเห็นอยู่ว่าผมทำงานยังไงอะไรงี้อยู่นะ แต่ส่วนไอ้เรื่องนกเนี่ยมันเป็นความชอบ ใครที่มาชอบแล้วมันสัมผัสแล้วเนี่ยมันเลิกยากนะ ยังไงคือ ช่วงที่ผมเลิกเล่นนก ช่วงหนึ่งประมาณ3 ปีที่แล้วเกือบ4 ปีที่แล้วผมหยุดเล่นนกเชื่อไหมตอนที่ผมไปทำงานผมไปเจอเสียงนกเนี่ย เดินผ่านนะผมยังต้องเดินไปเลยใช่ไหมเดินไปฟังให้นกตัวนี้มันเพลงอะไรวะอยู่โซนไหนมันร้องดีไหมนะครับ คุณนนทชัยสวัสดีครับคุณแอนจุกน้อยสวัสดีครับ ก็มันร้องดีไหมนะเฮ้ยมันเพลงมันเพราะ ใจจริงๆบางทีอยากจะซื้อด้วยนะ คนที่มันรักอ่ะนะคนที่มันรักนกมันชอบนกเนี่ยมันอยากจะซื้อด้วยนะ มันเหมือนมันเข้าอะไรนะ มันเข้ากระดูกดำอ่ะมันเข้าไปในจิตวิญญาณของเราอ่ะ เพียงแต่ว่าผมยังไม่เคยฝันว่าผมไปฟังนกแค่นั้นเอง <laughs> ถ้าลึกมากๆอาจจะต้องฝันก็ได้นะ มีไหมใครเคยฝันไหม ใครเคยฝันคอมเมนต์ให้ผมหน่อยดิฝันว่าไปแข่งนกได้ที่หนึ่งอะไรเงี้ยมีไหม <laughs> ก็คือพอเรามาเข้ามาในวงการนกแล้วเนี่ย เหมือนมันฝังเข้าไปนะ เหมือนพอไปเจอนกขนาดขายไปหมดแล้วนะไปเจอนกก็ยังอยากได้นกเลย ไปงานศพนะครับ ไปงานศพ ผมกำลังเผาศพรอเผาศพ กุฏิวัดหลวงพ่อเชื่อไหมมีนกแขวนนกเบิ้ลอยู่ผมเดินจากงานศพไปหลวงพ่อไปกุฏิไปฟังนกเฮ้ยตัวนี้มันเบิ้ลเว้ยเดี๋ยวมันเบิ้ลเดี๋ยวมันแล้วคิดนะเดี๋ยววันหลังจะกลับมาซื้อ <laughs> เคยคิดนะเดี๋ยววันหลังจะกลับมาซื้อนกวันนี้ไม่เอาวันนี้งานศพนะ หลวงพ่อสวดอยู่ <laughs> คือพอมันฝังเข้าไปในนี้แล้วเนี่ย นะกลายเป็นว่าเราอยากเราก็ชอบเนี่ยผมก็มานึกถึงหลายๆคนที่ว่าก็ที่ชอบนกอยู่นะ แต่อะไรรู้ไหมคือตอนที่ผมเล่นนกใหม่ๆเนี่ยมันไม่มีใครมาสอนผม ไม่มีใครมาบอกผมเลยว่าผมต้องซื้อนกอย่างนี้นะผมต้องเลี้ยงอย่างนี้นะอาหารต้องให้อย่างนี้ วิตามินควรเลี้ยงไหมถ่ายพยาธิยังไงช่วงหน้าฝนคือมันไม่มีใครมาเลี้ยงอ่ะไม่มีใครมาบอกอ่ะตอนนั้นอ่ะ ไอ้นี้พอไม่มีใครมาบอกผมก็เลี้ยงยังไงครูพักรักจำขยันถามนะครับไอ้นกตัวนี้ร้องดีพอเราไปที่ลาวนะไอ้ตรงนี้ร้องดีนะ พอร้องดีปุ๊บให้มันเลี้ยงเพราะยังไงเข้าไปถามเขา แต่โดยนิสัยส่วนตัวผมจะเป็นคนไม่เขาเรียกอะไรไม่ ผมจะเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนนะเวลาเข้าสนามอะไรเนี่ยผมจะทักทายยกมือไหว้ทุกคนอ่ะนะครับ คุณกะทิสดบอกผมฝันเป็นประจำเอามาตีเลขถูกหวยด้วยโอ้โหเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม <laughs> ก็คือผมอ่ะจะเป็นคน ไม่เขาเรียกอ่อนน้อมถ่อมตนไงเจอใครก็ยกมือไหว้พูดคุยไม่ได้คิดอะไรคือเราถือว่าในสนามเนี่ยเราเป็นพี่เป็นน้องกันนะพอเราพูดจาดียกมือไหว้ทักทายคนนู้นคนนี้ใครเขาก็อยากให้ความรู้เราถูกไหมครับ จนผมไปเจอเซียนนกทางภาคใต้ท่านหนึ่งก็บอกสูตรอาหารนกที่แบบ ทีเด็ดให้ผมมานะถือว่าทีเด็ดแล้วแหละตอนนั้นน่ะ ก็เอามาใช้แล้วตอนหลังผมก็ปรับเป็นของผมให้มันดีขึ้นนะครับคือจากที่เราเป็นคนที่ไม่หยิ่งไงเราพูดเราคุยเรายกมือไหว้เราไม่ว่ารุ่นพี่รุ่นน้องเราคุยหมดนะครับเนี่ยทำให้ผม มีมิตรในสนามเยอะพอสมควรถามว่าผมเคยทะเลาะกันในสนามไม่เคยเลยนะถามได้เลยถ้าใครรู้จักผมผมยังไม่เคยทะเลาะกับใครในสนามเลยนะครับความเห็นใครความเห็นมันบางทีเราเห็นแตกต่างนะครับเราก็เก็บไว้ในใจนะ แล้วเราก็ดูว่ามันเป็นความจริงไหมเรามาพิจารณานะครับแล้วว่ามันเป็นความจริงไหม ถ้ามันเราไม่ชอบเราก็ไม่ต้องไปนั่นมากนะครับเราก็ทำในสิ่งที่เราชอบไปนะครับ ทีเนี้ยพอผมเริ่มมีความรู้นะครับเลี้ยงนกมาเรื่อยปรับการเลี้ยงปรับเรื่องอาหาร ปรับอะไรมาตลอดนะจนกระทั่งโอเคเรามีความรู้แล้ว ผมก็เลยมานึกถึงว่า ในเมื่อผมตอนนั้นน่ะเล่นนกใหม่ๆเนี่ยโดนหลอกมั่งใช่ไหมโดนหลอกโดนพวกเป่าหูมั่งอะไรเงี้ยซื้อมั่วมั่งนกอ่ะเสียตังค์เสียเงินเสียทองนกวิดวิวก็ซื้อเข้าบ้าน <laughs> ซื้อนกวิดวิวเข้ามา แต่ก่อนซื้อนกมานกอ่อนๆมา 4-5 ตัวนะครับยังเล่นนกไม่เป็นไงใครมาซื้อใครขายใครต่อนกป่ามาตัว500ตัว 1,500 ซื้อตัวละ700ก็ซื้อท้ายซื้อมา5ตัวนกเด็กๆอะนะมีตัวที่6อ่ะซื้อมาไว้ที่บ้านวันแรกก็ไม่วิดวิวหรอกพอวันที่2วิดวิววิดวิวไอตัวที่เหลืออีก5ตัววิดวิวตามใช่ไหมผมยกทั้ง6ตัวเนี่ยไปปล่อยเขาเลย นะครับนี่คือเราไม่มีความรู้ไงถูกไหม เราไม่มีความรอบคอบในการซื้อเราไม่ได้เช็คนกก่อนเห็นอะไรก็เห็นนกแบบอยากซื้อก็ซื้อ ขออภัยครับ เราก็ซื้อทีเนี้ย ไอสิ่งที่เราเจอตอนนั้นน่ะผมก็เลยโอเคตอนนั้นไม่มีใครสอนแต่ตอนเนี้ย Facebook YouTube มันเปิดกว้างนะครับ ผมก็เลยเอาคราวนี้ ใครอยากมีความรู้เรื่องนกเดี๋ยวผมจะถ่ายทอดนะครับถ่ายทอดลงไปใน YouTube ก็ทำให้อย่างที่บอกคนติดตามอยู่YouTube นะแป๊บหนึ่งนะครับ เอาอัปเดตเลยนะตอนนี้ YouTube มีคนติดตามอยู่ YouTube ช่องหนุ่มนกเล็กนะครับ 6,230 ท่านนะ ใน YouTube นะครับมี 6,230 ท่าน คือพอเราได้ทำในตอนเนี้ยคือเราได้ ถ่ายทอดนะครับได้บอกได้เล่านะครับในสิ่งที่เราเจอมาก่อนนะครับทำให้หลายๆท่านนะที่ติดตามผมมาตั้งแต่แรกๆอ่ะรู้แนวทางการเลี้ยงนกนะครับ รู้แนวทางการเลี้ยงว่าการทั้งการซื้อ การเลี้ยง การดูแลยังไงนะครับมันก็ทำให้ปรับการเลี้ยงได้หลายคนมือใหม่นะครับส่วนใหญ่ก็จะมือใหม่เวลาทัก inbox มาถามผมนะ ก็หลายคนก็มือใหม่ ผมก็ดีใจนะที่หลายๆคน ไปในแนวทางที่มันถูกต้องนะครับ อาจจะไม่ได้เก่งหรอกเพราะว่าด้วย การที่จะเก่งเนี่ยมันประกอบด้วยหลายอย่างไงทั้งการดูนกเป็นการซื้อนกแต่ว่าในเมื่อบางคนซื้อนกมาแล้วเราก็ค่อยๆปรับการเลี้ยงไปเดี๋ยวหลังๆอาจจะเก่งเองครับเราจะเรียนรู้ด้วยประสบการณ์นะ นี่คือจุดประสงค์ของผมนะครับส่วนเรื่องอาหารนกเรื่องยาวิตามินนกมันเป็นส่วนประกอบเข้ามาเฉยๆ นะครับก็หลายๆท่านพอหาอาหารแล้วว่าพี่หนุ่มนกพี่หนุ่มกินอะไรผมก็เลยโอเคก็เลยทำขึ้นมาแล้วก็แบ่งปันกันนะครับก็ทำขายออกมานะครับทั้งวิตามินพี่หนุ่มใช้อะไรเงี้ยเขาก็หลายท่านก็ถามนะผมก็เลยโอเคก็เลยมีอีกอาชีพหนึ่งนะครับมาคือจำหน่ายอาหารนกนะครับนกกรงหัวจุกเพื่อหนุ่มนกริกนะหลายๆท่านใช้กันนะครับหลายๆท่านแล้วก็ใช้กันหลายรอบด้วยนะครับ แล้วก็พวกวิตามินพวกยาอะไรพวกนี้นะถ้าสนใจก็ inbox เข้ามาถามนะครับถามได้นะครับส่วนเรื่องพวกนี้นะแต่หลักๆคืออยากให้ความรู้